มาแล้วจ้า มา
เป่าเป่า
แล้วจ้า
โลผู้ชายเป็นฮีโร่
เป่าเป่า เป่า
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เป่า เป่า เป่าเป่า
มาแล้วจ้า
โอเคครับทุกคนครับ ten Fight ten อี พี สามครับมากันครบสิบคนนะครับครบองค์ประชุมเลยก็ อี พี นี้นะครับหยิบเปต้ามาเล่นตัวเปต้านะครับเป็นตัวที่โกงมากในช่วงกลางเกมและ late game ต้องมีของพอประมาณนะครับตัว ulti เนี่ยจะเป่าศัตรูแบบรัวมากพับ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 และสามารถ trade เลือดคืนได้นะครับเพราะว่ามีดูดเลือดแวมไพร์นะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เพต้าจะแสดงพลังได้แค่ไหนก็มีเวลสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะครับฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวสองตัว easy อะครับเหมือนเป่าแบบเหมือนเป่าเหมือนเป่าใครเดีย
ไม่พี่อาจจะโหดก็ได้
ถ้าสมมติว่านี่อันนี้เป็นตาแรกของเขาจะเป็นตาแรกที่ทรมานมากในโหมดนี้เพราะเขาเจอตัวเวลสิบเยอะขนาดเนี้ย
ใช่
เจ็บอยู่
ผมไม่เอาสามพี่ใจเย็น
อารมณ์แบบว่าอยากอยากเล่นโหมดนี้มานานแล้วแล้วก็คือเข้ามาเล่นแล้วเจอศัตรูอย่างเงี้ย
ใครจะตู่ทีมมันอาจจะแบกก็ได้
ใครจะตู่
อืม ต้นเกมให้สิ
เออโอเคพาไปหาเพื่อนไปเออขอบคุณ
เออเรียบร้อยไอ้แฟดมารับ
โอ้โหไฟ
อย่างกับฟู้ดแพนด้ามารับมารับไฟแล้วก็ไปแจก
เขาบอกอาม่านี่เอง
FIRE FIRE FIRE
โดนตุ้ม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 แตก
โอ้ง่ายเกิน
เฟิร์ส
โดนไปดิเป่าไปกลางอากาศได้ไปอีกคิวหนึ่ง
ไหน
สวัสดี
เวลศูนย์ก็โหดได้
พิกเกอร์ติปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้อีกหนึ่งคิว
ปุ๊บ
ขอคิวหน่อยขอคิวหน่อย
ไปอีก
ได้อีกหนึ่งคิว
ที่อันตีที่ศูนย์
ได้อีกหนึ่งคิวหรือเปล่าไปทุกคนไปยืนบอกไปเดี๋ยวเล่นคนเดียว
อ่าทุกคนได้ยินนะฮะ
อ่ะเอาไป
กลับกลับกลับถอยทับถอยทับยืนบ่
ยืนบอยืนบอยืนบอ
เออด้านล่างหนุกจังเลยอ่ะด้านล่างอ่ะ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดจริงจังนะไม่จำเป็นต้องมีทีมผมก็ชนะได้นะครับ
โอ้ย
เฮ้ยอย่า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 แรดแรดแรดเฮ้ย
ลาก่อน
เป่าเป่าเป่า
สนุกเลย
เป่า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 
ก่อนแล้วตัวก็ยังอยู่
เป่า ผมบอกเลยว่าน้ำลายเต็มหน้านะครับเมื่อกี้
เฮ้ยในพุ่มในพุ่มในพุ่ม ในพุ่ม
อ้า อ้า
อ้าว
หลุมอากาศ
เป่าอย่างเทพอะตายยังหมากรีดอย่างกับแบบพวกแบบพวกแบบใจสออะ
ใช่
อ้า อ้า
ไฟเออ
มาละมาละเป่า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  เป่าเป่า เป่า
ไฟเออ
เป่า
อ้าวตายเฉย
ลิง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 
โอ้ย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 ไม่ช่วยหรอก
เอาไปเลยให้ เสียเวลาล่าเฮียเหนื่อย
อ้าวใครออกอ่ะมันบอก เอ เอฟ เค
ดูดิลิงหลอกเจ้าอ่ะหลอกไปหลอกมาไม่มีใครไปตีนางเลยอ่ะ
กูดบอยออกเกม
บอยบินไปแล้ว
ตอนนี้จาก ten Fight ten กลายเป็น nine Fight ten นะครับเพราะว่าเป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 ่า
ทำไม ตอนกับฉันได้ เอาดิ ไฟเออร์
เป่าเป่า
เออ
เอามัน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 
เป่า เป่าเป่า โอ้โหโอ้
<laughs> หายเลยพี่ย่า
ได้นะ
มามา
เดี๋ยวเราสามวิก่อนสามวิก่อนสามวิก่อน
ยังไงยังไง
แรม
เป่าเป่าเป่า เป่าเป่าอ้า เป่า
โอ้พี่ย่ารัดจัดเลยพี่ย่าอย่ารัดผม
โอเควีรสตรีเพลิงได้แพร่เชื้อเรียบร้อย
วีรสตรีเพลิงด้วยนะตั้งชื่อ ลุมน้องลุมน้องลุมน้อง
นอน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 
ลุมไม่เดินตามแบบว่าไม่ต้องคิวเดินตามเดินตามอย่างเดียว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 เดิน
ตามตาม
เดินเป็นเพื่อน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 
นอน
เดินเป็นเพื่อนเดินเป็นเพื่อนอย่าไปตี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  เดิน
อะไรวะน่ะพวกมึง
ไปไหนไปไหน
ไปไหน
ไปไหน
ฆ่าเลย
ไปไหนไปไหน
นอน
น่าสงสารครับทุกคนโหมด สิบ วี สิบ ถ้าแบบว่าตัวอัพกับตัวไม่อัพมาเจอกันมันก็โอกาสแพ้มันสูงแล้วเพราะว่าถ้าไม่อัพมันมันก็แทบเหมือนเราไปเล่นโหมดปกติอะ
ใช่
ถ้าเราอัพมามันจะเป็นอีกอีกคนหนึ่งไปเลยครับ
มาแล้วจ้า มา
เป่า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  มันแบบบอกแล้วว่าให้ไปบอกไงคือกลับไปบอกได้ปะคือไม่ต้องการ วาร์ปดิวาร์ปดิวาร์ปกลับบ้านดิ
ให้เตะให้เตะโอ้โห
วาร์ปกลับบ้านให้หมดดี <laughs> ขอขอหนึ่งสิบหน่อย
จัดไป
มาเดี๋ยวจะ
ขอก็จัดให้
เดี๋ยวคนเทพจะเขาเรียกว่าหนึ่งสิบให้ดูนะครับ
จับภาพครับกล้องจับภาพ
จับภาพครับจับภาพ
กูโดนกูโดนลากเข้าไปแล้วอ้า
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
มันลากกูมึงดูมันลุมกูอ้า
เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนกูก่อน
อย่าไปช่วย
เอาจะตายหมดแล้วหนึ่งสิบเฮียอะไรเนี่ยติดไฟตายกันหมด กู flicker มาอย่างดีคิดว่าแบบไอ้ชนะตายไปแล้วแหละเฮ้ยถอยก่อนขอพี่ขอหนึ่งสิบก่อนพี่ขอหนึ่งสิบก่อน
ก่อนถอยถอยถอย
ให้ให้ให้ย่าดิให้ย่า
ไปยืนบ่อไปไปยืนบ่อไปไปยืนบ่อไป
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คพี่ข้างๆเอง
กันเลนกันเลนนะ
เอาเลยฮะเอาเลยฮะผมขอ
ตูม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 
ไหวป่ะพี่ย่าไหวป่ะไหวป่ะพี่ย่าไหวป่ะ
อ๋อ ว่าแล้วทำไมว่าแล้วทำไมหนึ่งสิบไหมนะไม่มีเวทแวมไพร์ไม่ถ้ามีคือแบบเมื่อกี้คือตายหมดเลยนะตายหมดทั้งวง
พี่เราดูเทพเจ้าเลย
ทิปเปอร์
ไม่ไม่เราจะปล่อยให้ไปบวกทีละตัวไอชนะไป
ได้เลย
ไอชนะนี่มันมันสู้ได้และไอตัวมันจังไร
เล็บหนู
ตายตายหมดตายตายหมด
เอามันพี่
พี่ขอเวทแวมไพร์อีกรอบนึงทุกคนอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบกูไม่ช่วยด้วยกูปล่อยกูปล่อยตายเลยกูไม่ช่วยด้วยตายเลยกูตายเลย
โอ้โหเนี่ย
เรียบร้อย
ปูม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 
เอามัน
ปูม
เอามันเอามันต่อพี่ย่าบ้านต่อ
ปูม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 แอะ เห่าตายไปซะเห่าตายไปซะ
กูโดนกูโดนของ
เห่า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  เห่า
ปล่อยปล่อยต้องกันปล่อยต้องกันย่ามเหลือคนเดียว
ปล่อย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 น้อง ปล่อยน้อง
น้องลิง
ปล่อยน้องปล่อยน้องไป
เดินตามน้องดิเดินตามน้องมันลุมกูย่ามันลุมกู
แล้ว
ตูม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 ประตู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 ตูมประตูประตู ไอตัวเดียวที่จัดการยากสุดเลยก็คือไอไฮยาเตะนี่แหละ
ดักพุ่มพี่ดักพุ่มมา
เลยเลยย่าเรากันเลนเรื่อยๆเอง
เอาไปเหยียบไป
ไอ้อลิสด้วยอีกตัวหนึ่งอลิสด้วยอลิสด้วยโอ้ไม่โดน skill อะครับ งงไปดิ
อุ้ยกูตายไอ้เหี้ยไฮยาเตะตัวเดียวเลย
ตาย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 สามหนึ่ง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 สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งยังไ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 งวับหนีวับหนีวับหนีไปแล้ว
เอามันเอามัน
หนีไปแล้วเหรอคุณคิดว่าคุณรอดเหรอ
เมกายังเมกายังเมกายัง
ไม่ได้ ได้กี่ตัวเมื่อกี้ เอาคุณจะกิวใส่ผมสิผมอยากรู้ว่าผมโดนหรือเปล่า โอ้ผมไม่โดนอติคุณแล้วคุณก็โดนยำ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 
ใครจะกันบ้านวะเนี่ย
เดี๋ยวกูส่งฮอนคูไปฮอนคูไปที่ฮอนคู
ฮอนคู
แต่ไม่เย็นเหมือนเหมือนชื่อนะ เฮ้ย ไปส่งไฟให้เขาหน่อย
อ๋อให้กูส่งไฟ
ไฟเออร์ไฟเออร์
ส่งฮอนคูไปเร็ว โอ้รุ่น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 เด็กตายหมดแล้วอะต้องให้รุ่นใหญ่ไปเคลียร์แล้วมั้ง
มา
รุ่นเด็กอะรุ่นเด็กอะรุ่นเด็กอะ
ดูดู
รุ่นรุ่นใหญ่เขาเล่นกันอย่างนี้เขาเล่นกันอย่างนี้รุ่นใหญ่
เอา ใหญ่กูใหญ่กู
โดนเทลเวลเวลหกยิงตาย มันยิงกริ้งเลยเมื่อกี้ อันนี้ละกันน่าจะ work อยู่ แตกหนึ่งเลยดิ
เฮ้ยแบนเดมังกร
แห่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 
แล้ว
แห่แห่แห่
มันมันไม่กล้าพี่ไม่เอาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้พี่ย่าอันนี้
เฮ้ยย่าย่าไม่มีใครกันแล้ว
ย่า
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ไม่เอา
เอามาป้อม
เดี๋ยวเฟ้ทรมานเขาจ้า
แห่แห่แห่ แปะแปะ ภาคภาคภูมิใจไหมชนะ
อะไรวะ
ภาค ภาคภูมิใจไหม
ชนะคนเลือกศูนย์
เฮ้ยผมได้ pentakill ว่ะสุดท้ายแต่ว่าได้แค่ห้าตัวเลยมันน่าแปลกใจ
หนึ่งจุดสอง
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดฮายาติ
แวนแวนมาได้หนึ่งจุดหนึ่ง
มาได้ขนาดนี้ก็สุดแล้ว
ดูแลมังกรหนึ่งจุดศูนย์
ไม่ต้องพูด
กูบอกเลยถ้ากูไปถูคอมาย่านะล่วงมาที่
ตัวเวลสี่รอเรียกอันนี้สองคนทำ damage ไปทั้งหมดเท่าไหร่สามแสนสี่ชนะสามแสนเจ็ดเนี่ย
ภูมิใจนะ น่าภูมิใจ
ภูมิใจเกินตอบคนเวลศูนย์
น่าภูมิใจ น่าภูมิใจ
โอเคครับทุกคนครับสำหรับ ten Fight ten อี พี สามก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับก็ก็ตามนั้นแหละครับ
น่าภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจมากครับ
ได้ภูมิใจ
<laughs> เวลสิบสองตัวมาทะเวลสิบกี่ตัวแล้วเมื่อกี้เราไปกัน เราไปกันกี่ตัวเมื่อกี้เจ็ดตัวปะ
เจ็ดตัวเจ็ดตัวเจ็ดเจ็ด
เจ็ดตัวสองตัวครับสภาพมันก็อย่างนี้แหละถ้าใครคิดจะเล่นโหมดนี้นะครับแนะนำว่าอย่างน้อยๆนะตัวต้องประมาณเวลสี่เพราะว่าหลังจากเวลสี่ตัวมันจะได้ใช้ skill ที่แบบว่าอัปเกรดขึ้นถ้ามาเวลศูนย์เหมือนเราเอาตัวปกติมาเล่นในโหมดนี้เลยเพราะมันไม่ได้อัปเกรดเลยเลยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากดูตัวไหนในโหมดนี้เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับบ๊ายบาย